I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ช่างพร้อมเฮาจั่งเฮ็ดได้ ช่างบ่พร้อมเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เฮา <laughs> ให้เจ้าอาวาสไปผสมปูนสอบหนึ่งนี่ก็ <laughs> ไหวบ่เจ้าอาวาส มื้ออื่นไปบ่ เฮาผสมปูนข้างบนบ่ เป็นฤกษ์เป็นชัยเอาอยู่บ่ อันแม่พินบ่ <laughs> อันแม่พินสิมาก็สิพาแม่พินเฮ็ดอยู่ <laughs> คันมื้ออื่นคันแม่พินมา แต่ว่าแม่นั่นสิมาอยู่ แม่หยังเกาะ แม่หมอลำคำบวนนั่น แต่ว่าคันฝนตกก็บ่เป็นตาเฮ็ดดอกพี่น้อง มึงแน่ตกแฮงๆ มึงแน่ พุ้นน่ะ ตกแฮงๆ เด้อค่ะน่ะ พุ้นน่ะ ตกแบบบักแฮงเลยอะ เป็นเลนเลย ตกแบบแฮงคักพุ้น อันบ่เป็นตาเฮ็ดอีหยัง มันจื้นพี่น้อง มันจื้น แต่ว่าถ้าสายบุญมาก็สิ สอบปูนเฮายังบ่หรือเบิดล่ะ ปูนเฮาเบิดแล้ว ฝนตกแบบนี้เนาะ สาธุกับผู้เข้ามาชมนะคะ สาธุ นี่บรรยากาศสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ กำลังเว้ากับเจ้าอาวาส <laughs> ถามว่าปูนเพิ่นยังบ่ <laughs> สาธุกับผู้ไปปูกระเบื้องสวนให้เด้อ เป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องให้ แล้วก็มาเอาปูนอยู่ในวัดเพิ่นนี่แหละ เจ้าอาวาสเพิ่นอนุญาตให้มาเอาปูนเจ็ดกระสอบ ให้มาเอาทรายอยู่ในวัด ไปปูที่สวนพุทธานุสยธรรม ก็เลยแล้วละละพี่น้องจ่ายค่าสร้างค่าหยังก็แล้วละละ เพิ่นก็เมตตาซอยเหลือ สุอย่างอะละเจ้าอาวาส เมตตาช่วยเหลือทุกๆอย่าง คนน่ะฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ฝนตกแบบแห้งเลย เอาเป็นว่าเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ คุณครูกับนักเรียนก็คือสิเป็นค่าฝนเนาะค่ะเนาะ คุณครูกับนักเรียน ติดฝน เดี๋ยวแม่ชีสิเก็บนี่ซุ่มนี่ขึ้นเทิงๆก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นเป็นวันสำคัญอาสาฬหบูชา วันมะรืนเป็นวันเข้าพรรษา อย่าลืมมาทำบุญเด้อพี่น้อง ติดต่อทางช่องแชทได้ ติดต่อทำบุญกับเจ้าอาวาส หรือว่าติดต่อทำบุญกับแม่ชีได้ ตลอดเวลาเนาะค่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เนาะ ฝนตกแฮงคักพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮง เอาเป็นว่าพี่น้องจงมีความสุขนะคะ สุขสมหวังจงเป็นของพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคน แม่ชีผ้าไหมนุสราเผื่อแผ่ ขอกล่าวคำว่าสาธุ สาธุจ้า
สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอบคุณมากๆ ครับผม